อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ที่ระลึก อันนี้จะเป็น20 บาทอ่ะพูดถึงหยิบเหรียญไหนมาป้านาคุยเลยเนาะเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะคะนิกเกิลค่ะไม่รับซื้อค่ะรับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะ20 บาทก็คือได้20 บาทเท่าหน้าเหรียญไม่มีราคาบวกนะคะเนื่องด้วยที่ทางกรมอะค่ะกรมหมายถึงกระทรวงอะไรนะ กรมธนารักษ์อะนะคะเขามี จัดทำให้แลกอยู่ตลอดนะคะทุกงานที่มีเกี่ยวกับเหรียญนะคะเขาจะมีเหรียญออกมาทำจัดชุดให้แลก20 บาท10 เหรียญชุดละ200เนี่ยค่ะให้แลกหน้าเหรียญเลยนะคะแลกหน้าเหรียญ20 บาทก็แลก20 บาทเพราะฉะนั้น เหรียญที่เราเก็บไว้หวังที่จะ เก็งกำไรหวังที่จะไว้ขายอะไรเงี้ยเราจึง ไม่ได้อย่างที่หวังนะคะเราก็ เลยไม่เอาเลยนะคะเหรียญ20 บาทป้านาก็ไม่รับซื้อเลย อันนี้นะคะคนที่นำมาแลกป้านานะคะเขาก็เอามาแลกคืนนะคะป้านาก็เอาไปคืนกรม เนี่ยค่ะคืนกรมในราคา20 บาทเท่าหน้าเหรียญเลยค่ะ แล้วก็มาดูต่อกันเหรียญอะไรอีกอันนี้จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกโอ้มีเสด็จนิวัตมาปนมาเหรียญนึงค่ะ เหรียญ ตราแผ่นดินค่ะ ตราแผ่นดิน2505โอ้มีนี่มีอันนี้มาอีกเหรียญนึง โอ้เห็นไหมคะ หลายคนที่ถ้าไม่สังเกตก็จะคิดว่าเป็นเหรียญเดียวกันใช่ไหมคะทั้งหมดเดี๋ยวมี3เหรียญ3แบบนะคะ3แบบนะคะเหรียญที่ในมือไปได้เนี่ยนะคะถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะคิดว่า3เหรียญนี้เป็นรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมคะจริงๆแล้วเขามี3รุ่นค่ะนะป้านาจะมาแยกให้ดูนะคะรุ่นแรกนะคะเอาอันแรกเลยนี่ค่ะโอ้โหผุใครไม่ใช่ผุค่ะ บิน นะคะเป็นเหรียญบิน จริงๆแบบนี้ป้านาปกติแล้วจะไม่รับนะคะก็จะคิดให้เท่าหน้าเหรียญแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้านาให้แล้วกัน นะคะมีมาเหรียญเดียวก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2500นะคะดูนะคะ2500ค่ะ1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2500ด้านในด้านหลังและนี่ด้านหน้าเขาจะแบนนะคะเหรียญนี้น้ำหนักเขาจะเบากว่า2เหรียญนี้ นะคะ1 บาทตราแผ่นดิน 2500ค่ะ รับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญนี้ค่ะ2500รับซื้อเหรียญละ15 บาทสังเกตที่ดีนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้2500นะคะ เดี๋ยวจะไปปนกับเหรียญ2505เขาคล้ายกันแล้วก็มาอีกเหรียญนึงต่อจาก2500ก็มาเหรียญนี้2504ค่ะต่อเลยนะคะ